ข้อดีของการเพาะเห็ดฟางตะกร้า มีหลายอย่างที่ทำให้เกษตรกรนิยมใช้วิธีนี้ครับ 1. ลงทุนน้อยวัสดุหาได้ง่าย ใช้ตะกร้าพลาสติก หาซื้อง่าย และใช้ซ้ำได้หลายรอบ ใช้ฟางข้าวหญ้าแห้ง หรือวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร 2. ใช้พื้นที่น้อยเคลื่อนย้ายสะดวก จัดวางซ้อนชั้นได้ ประหยัดพื้นที่ เหมาะกับคนที่มีพื้นที่จำกัด เช่น หลังบ้านหรือในโรงเรือนเล็กๆ ย้ายตะกร้าไปไว้ในที่เหมาะสมได้ง่าย 3. ควบคุมสภาพแวดล้อมได้ง่าย การรดน้ำและควบคุมความชื้นสะดวกกว่าการเพาะกอง ลดความเสี่ยงจากเชื้อราปนเปื้อน เพราะทำเป็นชุดเล็กๆ แยกกัน 4. ให้ผลผลิตเร็วและต่อเนื่อง เชื้อเห็ดฟางเดินเร็ว จับดอกไว เก็บผลผลิตได้หลายรุ่นภายในรอบการเพาะ 5. ขายได้ราคาดี ดอกเห็ดฟางจากตะกร้า มักขาว สวย สะอาด ลูกค้าตามตลาดหรือร้านอาหารชอบ ทำให้ขายง่ายกว่าการเพาะแบบกอง 6. เหมาะกับมือใหม่และการทำเชิงธุรกิจ วิธีไม่ซับซ้อน เรียนรู้ได้ไว สามารถขยายการผลิตเพิ่มจำนวนตะกร้าได้ตามกำลัง ถ้าเกิดคุณเริ่มใหม่ เห็ดฟางตะกร้าถือว่าเป็นวิธีต้นทุนต่ำ ผลตอบแทนคุ้ม ทำง่าย และเหมาะกับการต่อยอดเป็นอาชีพเลยครับ